สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกเรื่องราวกับเราในวันนี้นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการจับคู่ที่ต้องบอกว่ามันมาจากคนละโลกกันเลย
ค่ะ เป็นคู่ที่ดูไม่น่าจะมาเจอกันได้เลยจริง
ฝั่งหนึ่งคือ Sherlock Holmes ชายผู้ยึดมั่นในเหตุผลตรรกะแบบสุดๆ ทุกอย่างต้องพิสูจน์ได้
ๆ เหล็กกล้าเลยนะคะ
ใช่ครับ ส่วนอีกฝั่งคือปริศนาที่เหมือนหลุดออกมาจากนิยายสยองขวัญคลาสสิก Frankenstein
เรื่องของวิทยาศาสตร์ที่ท้าทายพระเจ้า
จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้มันน่าสนใจมากครับ คือมันไม่ใช่คดีฆาตกรรมใหญ่โตกลางกรุง ลอนดอนเลย แต่มาจากข่าวเล็กๆ ในหน้าหนังสือพิมพ์ ที่คนทั่วไปคงอ่านแล้วก็ผ่านไป แต่ไม่ใช่สำหรับโฮมส์
ซึ่งนี่ก็เป็นเสน่ห์ของโฮมส์เลยนะคะ คือความสามารถในการมองเห็นรูปแบบหรือความผิดปกติในสิ่งที่คนอื่นมองข้ามไป
เหมือนเขามองเห็นเส้นด้ายที่เชื่อมโยงเรื่องราวต่าง
ในขณะที่คนอื่นเห็นแค่จุดเล็ก ๆ ที่ไม่เกี่ยวกัน
ใช่เลยครับ ข่าวนั้นรายงานแค่ว่าเกิดเหตุขโมยสุสานต่อเนื่องในเยอรมนี แต่สิ่งที่ทำให้โฮมส์ต้องหยุดอ่านก็คือรายละเอียดของที่หายไป มันไม่ใช่ของมีค่า
อืม
แต่เป็นชิ้นส่วนศพที่เพิ่งตายใหม่
แล้วที่แปลกกว่านั้นคือ
ๆ มันเจาะจงมากครับ คือแขนซ้ายกับตับเท่านั้น
แขนซ้ายกับตับเหรอคะ
ครับแค่นั้นเลย มันแปลกจนโฮมส์ถึงกับหันไปพูดกับวอตสันด้วยประโยคที่แบบเริ่มเรื่องทั้งหมดเลย เขาบอกว่าวอตสัน เก็บกระเป๋า เราจะไปเยอรมนีกัน นี่ไม่ใช่อาชญากรรมธรรมดา แต่มันคือการเก็บเกี่ยว
โอ้โห คำว่าเก็บเกี่ยวนี่มันเปลี่ยนความหมายของทุกอย่างเลยนะคะ
ครับ
มันไม่ใช่คำว่าขโมยด้วยซ้ำ การใช้คำนี้มันบ่งบอกทันทีว่าโฮมส์ไม่ได้มองว่านี่เป็นฝีมือของโจรธรรมดาธรรมดา
ไม่ใช่พวกวิกลจริต
ใช่ค่ะ แต่มองว่าเป็นกระบวนการที่มีเป้าหมายชัดเจน มีความเป็นระบบเหมือนเกษตรกรเก็บเกี่ยวพืชผล แต่ในกรณีนี้พืชผลคือชิ้นส่วนมนุษย์ มันทำให้เรื่องราวน่าขนลุกขึ้นมาทันทีเลย
พอไปถึงเยอรมนีเรื่องราวก็ยิ่งดูหลุดโลกเข้าไปอีกครับ เมื่อได้เจอกับผู้ว่าจ้าง เขาคือบารอนไฮนริกฟอนแฟรงเกนสไตน์
นามสกุลเดียวกับในตำนานเลย
ใช่ครับ ฟังไม่ผิดเลย เขาเป็นหลานชายแท้ๆ บารอนเล่าด้วยท่าทีหวาดกลัวว่า ชาวบ้านแถบป่าดำกำลังขวัญผวา เพราะเชื่อว่า ปีศาจของวิกเตอร์กลับมาแล้ว
อืม
แถมยังมีคนอ้างว่าเห็นยักษ์สูง 8 ฟุต เดินฝ่าพายุหิมะ หายเข้าไปในป่าด้วย
ทีนี้มันก็เลยดูขัดขัดกันแปลกๆเลยสิคะ คือโฮมส์เป็นคนยึดติดกับเหตุผลมาก
มาก ๆ เลยครับ
แต่ดันต้องมาเจอกับคดีที่ดูเหมือนเรื่องผีสางเทวดา
เป็นการท้าทายวิธีคิดของโฮมส์ตั้งแต่แรกเลย
เขาต้องแยกแยะระหว่างความจริงกับความเชื่องมงายของชาวบ้าน ซึ่งก็น่าจะเป็นสิ่งที่เขาสนุกนะคะ
ผมว่าลึกๆแล้วเขาชอบนะ
ใช่ค่ะ โฮมชอบที่จะใช้ตรรกะของเขาหักล้างเรื่องเหนือธรรมชาติ เขาคงมองว่ายิ่งเรื่องเล่าดูเหลือเชื่อเท่าไหร่ ความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง ก็ยิ่งน่าสนใจเท่านั้น
แน่นอนครับ โฮมส์ไม่รอช้าเลย เขากับวัตสันลงพื้นที่ไปสำรวจป่าดำทันที แล้วก็เจอหลักฐานชิ้นสำคัญเข้าจนได้ครับ เป็นรอยเท้าขนาดมหึมา
ใหญ่แค่ไหนคะ
ยาวตั้ง 18 นิ้ว
โห
แต่สิ่งที่ทำให้โฮมส์ขมวดคิ้วไม่ใช่ขนาดของมันนะครับ แต่เป็นระยะก้าวที่ไม่เท่ากัน
อ๋อ
คือคนส่วนใหญ่เห็นก็คงคิดว่า อ๋อ คนขาเป๋ แล้วก็จบไป
แต่โฮมส์กลับคิดไปไกลกว่านั้นมาก เขาสังเกตว่าระยะก้าวของเท้าซ้ายกับขวามันไม่สม่ำเสมอกัน
ตรงนี้แหละครับ คือความอัจฉริยะ
ใช่เลยค่ะ คือการมองเห็นความเป็นไปได้ที่คนอื่นมองข้าม โฮมส์ไม่ได้สรุปว่าเจ้าของรอยเท้าขาเป๋ แต่เขาสันนิษฐานไปถึงขั้นที่ว่า ร่างกายนี้อาจจะถูกประกอบขึ้นมา
จากขาของคนสองคนที่ความยาวไม่เท่ากัน
ซึ่งมันก็สอดคล้องกับแนวคิดเรื่องการเก็บเกี่ยวชิ้นส่วนศพพอดีเลย
ถูกต้องครับ
เป็นตรรกะที่ก้าวกระโดดแต่ก็สมเหตุสมผลอย่างน่าทึ่ง
ใช่นะครับ
ยังครับยังไม่หมดแค่นั้น โฮมส์ยังเจอหลักฐานเล็กๆ น้อยๆ เพิ่มเติมอีก
มีอะไรอีกครับ ทั้งเศษลวดทองแดงที่ตกอยู่ใกล้ๆกับกลิ่นโอโซนจางๆในอากาศ
กลิ่นโอโซน กลิ่นเหมือนไฟฟ้า
ใช่ครับ เป็นกลิ่นเฉพาะที่มักที่เกิดขึ้นหลังมีกระแสไฟฟ้าแรงสูง พอเอาทุกอย่างมารวมกัน การเก็บเกี่ยวชิ้นส่วน รอยเท้าที่ไม่สมมาตร ลวดทองแดง กลิ่นไฟฟ้า
ภาพในหัวของโฮมส์ก็ชัดเจนขึ้นมาทันทีเลย
เขาหันไปพูดกับวัตสันด้วยประโยคที่เฉียบขาดมากว่า เราไม่ได้กำลังตามล่าผี เรากำลังตามล่านักวิทยาศาสตร์ที่พยายามเล่นบทพระเจ้า
เป็นการประติดประต่อเรื่องราวที่สมบูรณ์แบบมากค่ะ มันหักล้างความเชื่อเรื่องภูตผีของชาวบ้านไปอย่างสิ้นเชิง
และก็เปลี่ยนทิศทางการสืบสวนทั้งหมดเลย
จากการตามล่าอสุรกายในตำนาน ไปสู่การตามล่านักวิทยาศาสตร์ที่สร้างมันขึ้นมาแทน นี่แหละคือการทำงานของโฮมส์
และการเผชิญหน้าครั้งแรกก็เกิดขึ้น ในคืนที่พายุฝนฟ้าคะนองโหมกระหน่ำมากครับ
บรรยากาศเป็นใจมาก
โฮมส์กับวัตสันไปดักซุ่มที่สุสานแห่งหนึ่ง และท่ามกลางแสงฟ้าแลบ พวกเขาก็ได้เห็นเงาร่างยักษ์ปรากฏตัวขึ้นจริงๆ
อืม
มันใช้มือเปล่าขุดดิน ฉีกฝาโลงศพไม้หนาๆออกอย่างกับฉีกกระดาษ
พละกำลังเหนือมนุษย์มาก
ครับ วัตสันกำลังจะยกปืนขึ้นยิงอยู่แล้ว แต่โฮมส์ห้ามไว้ แล้วชี้ให้ดูเหตุการณ์ต่อมา ซึ่งมันพลิกความคาดหมายไปหมดเลย
ๆ ดิฉันว่านี่คือหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดเลยนะ
ใช่เลยครับ คืออสุรกายที่เพิ่งฉีกฝาโลงศพเป็นชิ้นๆเนี่ยนะ จู่ๆก็ทรุดตัวลง ร้องไห้
ร้องไห้เหรอคะ
ครับ เสียงสะอื้นของมันดังแข่งกับเสียงฝนเลย แล้วมันก็วางดอกไม้ป่าดอกหนึ่งไว้บนหลุมศพ
เดี๋ยวนะคะ มันไม่สมเหตุสมผลเลย หรือว่าเรากำลังมองภาพผิดมาตลอด
นั่นแหละครับ คือจุดที่โฮมส์เองก็คงต้องฉุกคิดเหมือนกัน
ว่านี่ไม่ใช่สัตว์ร้ายที่คลุ้มคลั่ง แต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความรู้สึก มีความโศกเศร้า
มันเปลี่ยนโจทย์ของคดีไปเลย
จากการตามล่าผู้ร้ายกลายเป็นการตามหาสิ่งมีชีวิตที่กำลังทุกข์ทรมาน พฤติกรรมนี้มันเป็นมนุษย์เกินกว่าจะเป็นอสุรกาย
แต่แล้วเหตุการณ์ก็วุ่นวายขึ้นไปอีกครับ
ยังไงคะ
จู่ๆ ก็มีกลุ่มชายในชุดเก่าเปื้อนเลือดโผล่ออกมาจากเงามืด พร้อมกับอาวุธที่ดูเหมือนปืนไฟฟ้า
อ้าว
มีผู้เล่นในสนามเพิ่มขึ้นมาอีกกลุ่มหนึ่ง
ใช่ค่ะ มันบอกเราว่าเรื่องนี้ซับซ้อนกว่าที่คิด มีฝ่ายที่ 3 เข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งดูเหมือนจะเป็นฝ่ายที่ตามล่าอสุรกายตนนี้อยู่เหมือนกัน
ปริศนามันซ้อนกันสองชั้นแล้ว
หนึ่งคือ ใครคือนักวิทยาศาสตร์ที่สร้างมันขึ้นมา และสองคือกลุ่มคนในชุดกาวพวกนี้เป็นใครและต้องการอะไร
โฮมส์ตามรอยเลือดของอสุรกายตนนั้นไป จนพบมันหลบซ่อนตัวอยู่ในถ้ำร้างแห่งหนึ่ง และที่นั่นเองครับ ที่ความจริงทั้งหมดได้ถูกเปิดเผยจากปากของมันเอง
มันพูดได้ด้วย
ครับ มันคือ The Creature สิ่งมีชีวิตดั้งเดิมที่วิกเตอร์แฟรงเกนสไตน์สร้างขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อนจริง ๆ มันยังไม่ตาย
โอ้
และที่น่าเศร้ากว่านั้นคือ มันบอกว่ามันฆ่าตัวตายไม่ได้ เพราะร่างกายของมันสามารถซ่อมแซมตัวเองได้ตลอดเวลา
โห
ตอนนี้มันกำลังถูกหมอวิปลาสคนใหม่ไล่ล่า ไม่ใช่เพื่อจะฆ่ามัน แต่เพื่อจับตัวมันไปสกัดเอาน้ำยาแห่งชีวิตที่อยู่ในเลือด
เพื่อเอาไป
ไปใช้สร้างเจ้าสาวหรือเพื่อนให้กับมัน
นี่คือโศกนาฏกรรมที่แท้จริงของมันเลยนะคะ การมีชีวิตอมตะที่ตัวเองไม่เคยต้องการ ความโดดเดี่ยวที่ไม่มีที่สิ้นสุด
แล้วยังต้องถูกไล่ล่าเหมือนสัตว์ทดลองอีก
มันสะท้อนแก่นเรื่องดั้งเดิมของนิยายแฟรงเกนสไตน์เลยที่ตั้งคำถามว่า ใครกันแน่คืออสุรกายที่แท้จริง สิ่งมีชีวิตที่ถูกสร้างขึ้นมา หรือมนุษย์ผู้สร้างที่เต็มไปด้วยความทะเยอทะยาน
พอได้ยินแบบนี้โฮมส์ก็คงจะประติดประต่อเรื่องได้ทันทีเลยสิครับ
ว่าหมอวิปลาสที่ว่าเนี่ยจะเป็นใครไปไม่ได้
นอกจากบารอนไฮริชผู้ว่าจ้างของเขานั่นเอง
คนที่มาจ้างกลับเป็นตัวร้ายซะเอง
ครับ เขาหลอกใช้โฮมส์ให้มาเป็นเครื่องมือในการตามหา The Creature ตัวเก่าให้ เพราะตัวเขาเองหามันไม่เจอมาตลอด
เป็นการหักมุมที่เจ็บแสบมาก และมันก็มีเหตุผลในตัวมันเองด้วย
แต่ผมก็สงสัยอยู่อย่างนะ ทำไมบารอนต้องจ้างโฮมส์ด้วยล่ะครับ ถ้าเป้าหมายคือการตามหาสิ่งมีชีวิตตัวเก่า ทำไมไม่จ้างนักล่าไปเลย
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ
การเอาสุดยอดนักสืบมาสืบเรื่องที่ตัวเองเป็นคนก่อ มันเสี่ยงเกินไปหรือเปล่า
นี่อาจจะบอกถึงความหยิ่งยโสของบารอนก็ได้นะคะ เขาอาจจะเชื่อว่าตัวเองฉลาดพอที่จะปั่นหัวโฮมส์ได้
อืม
หรืออีกแง่หนึ่งคือเขาอาจจะจนปัญญาแล้วจริงๆ The Creature มันฉลาดและซ่อนตัวเก่งเกินกว่าที่คนธรรมดาจะหาเจอ
เลยต้องพึ่งเครื่องมือที่ดีที่สุด
และในโลกนี้ไม่มีเครื่องมือไหนในการตามหาคนได้ดีไปกว่าเชอร์ล็อกโฮมส์อีกแล้ว เขาคงคิดว่าพอเจอตัวแล้วก็จะกำจัดโฮมส์ทิ้งที่หลังได้ไม่ยาก
โฮมส์กับวัตสันรีบบุกกลับไปที่ปราสาทแฟรงเกนสไตน์และลงไปยังห้องทดลองลับใต้ดินที่ซ่อนอยู่
ภาพที่เห็นคงจะน่ากลัวมาก
เหมือนฝันร้ายเลยครับ มีชิ้นส่วนมนุษย์แช่อยู่ในโหลแก้ว มีเครื่องกำเนิดไฟฟ้าขนาดใหญ่ส่งเสียงครางหึงหึง และบนเตียงผ่าตัดกลางห้องมีร่างของอสุรกายตัวใหม่ที่ถูกเย็บประติดประต่อเสร็จสมบูรณ์แล้ว
รอแค่การชุบชีวิตเท่านั้น
ถึงตรงนี้คือแบรอนเลิกแอ๊บแล้วครับ เปิดตัวเป็นวายร้ายเต็มที่เลย เขาหัวเราะอย่างบ้าคลั่งแล้วพูดประโยคคลาสสิกว่า คุณมาช้าไปคุณนักสืบ คืนนี้พายุแรง ข้าจะสร้างเผ่าพันธุ์ใหม่ที่สมบูรณ์แบบกว่าปู่ของข้า
เป็นการสะท้อนความผิดพลาดซ้ำรอยของตระกูลแฟรงเกนสไตน์อย่างแท้จริงเลยนะคะ การสร้างชีวิตขึ้นมาโดยไม่คำนึงถึงผลที่ตามมา
ไม่ได้เรียนรู้อะไรจากโศกนาฏกรรมของปู่เขาเลย
กลับกันเขายิ่งทะเยอทะยานกว่าเดิมซะอีก
และแล้วฉากไคลแม็กซ์ก็เริ่มต้นขึ้นครับ แบรอนสับสวิตช์เดินเครื่อง
สายฟ้าฟาดลงมา
กระแสไฟฟ้ามหาศาลไหลเข้าสู่ร่างบนเตียง อสุรกายตัวใหม่ลืมตาโพลงแล้วก็กรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด
แล้วก็อาละวาดทันที
ใช่ครับ ในจังหวะนั้นเอง The Creature ตัวเก่าก็พังประตูบุกเข้ามาเพื่อหยุดยั้งความบ้าคลั่งนี้
กลายเป็นศึกสามเศร้าที่วุ่นวายสุดๆ
โฮมส์พยายามเข้าไปทำลายแผงควบคุมไฟฟ้า วัตสันก็คอยยิงสกัดลูกน้องของแบรอน ส่วนอสุรกายสองตัวก็เข้าสู้กันอย่างดุเดือด
ปราสาททั้งหลังคงสั่นสะเทือนเหมือนจะถล่ม
ครับ เมื่อเห็นว่าสถานการณ์มันเกินจะควบคุมแล้ว โฮมส์ตัดสินใจทำในสิ่งที่เด็ดขาดที่สุด
เขาทำอะไรคะ
เขาคว้าตะเกียงน้ำมัน แล้วขว้างใส่ถังสารเคมี
ทำให้เกิดระเบิดและไฟลุกท่วม
ใช่ครับ บารอนที่มัวแต่ตกตะลึงกับผลงานที่ล้มเหลวของตัวเอง ก็ถูกอสุรกายตัวใหม่ที่เขาเพิ่งสร้างขึ้นมากับมือ
หักคอตายคาที่
เป็นจุดจบที่น่าสมเพชและสาสมในเวลาเดียวกัน
เป็นการตอกย้ำแนวคิดที่ว่า สิ่งที่เราสร้างขึ้นจากความทะเยอทะยานที่ผิดที่ผิดทาง สุดท้ายมันจะย้อนกลับมาทำร้ายตัวเราเองเสมอ
ฉากสุดท้ายในห้องทดลองนั้นมันบีบคั้นหัวใจมากครับ ท่ามกลางเปลวเพลิง The Creature ตัวเก่าหันมามองโฮมส์ด้วยสายตาที่เข้าใจทุกอย่าง
อืม
มันชี้ไปที่ทางออกที่ปลอดภัย และพูดกับโฮมส์และวัตสันว่า ไปซะ ที่นี่คือที่ตายของพวกเราไม่ใช่ของเจ้า
โห
จากนั้นมันก็ลากศพของบารอนและอสุรกายตัวใหม่ เดินลึกเข้าไปในกองเพลิง เพื่อจบวงจรแห่งความทุกข์ทรมานนี้ให้หมดสิ้นไป
เป็นการเสียสละที่ยิ่งใหญ่มากค่ะ ในวาระสุดท้าย เขาเลือกที่จะทำลายตัวเองและทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับต้นกำเนิดของเขา
เพื่อไม่ให้มีใครต้องมาเจอชะตากรรมแบบเดียวกับเขาอีก
มันคือการแสดงความเป็นมนุษย์ที่สูงส่งที่สุด ทั้งๆที่ร่างกายของเขาไม่ได้เป็นมนุษย์เลยแม้แต่น้อย
เรื่องราวจบลงที่โฮมส์กับวัตสันยืนอยู่นอกปราสาท มองมันพังถล่มลงมาท่ามกลางสายฝน วัตสันที่ยังคงตกตะลึงกับเหตุการณ์ทั้งหมด อดไม่ได้ที่จะถามขึ้นมาว่า มันตายจริง ๆ แล้วใช่ไหมโฮมส์
และคำตอบของโฮมส์นี่แหละค่ะ ที่เป็นบทสรุปเชิงปรัชญาของเรื่องราวทั้งหมดได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุด
เขาจุดไปป์ของเขาขึ้นมาอย่างช้าๆ แล้วตอบกลับไปว่า ไฟอาจจะทำลายร่างกายได้วัตสัน แต่ตราบใดที่มนุษย์ยังมีความทะเยอทะยานที่จะเล่นบทพระเจ้า แฟรงเกนสไตน์ก็จะไม่มีวันตาย
มันจะกลับมาในรูปแบบใหม่เสมอ
โห เป็นคำพูดที่คมคายและน่าขนลุกในเวลาเดียวกันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มันสรุปได้อย่างชัดเจนเลยว่า ปัญหาที่แท้จริงไม่ใช่ตัวอสุรกาย แต่เป็นแนวคิดของแฟรงเกนสไตน์
คือความทะเยอทะยานที่ไร้ขีดจำกัดของมนุษย์เราเองนี่แหละ
ตราบใดที่เรายังคงผลักดันขอบเขตของวิทยาศาสตร์ โดยปราศจากจริยธรรม ตราบนั้นก็จะมีแฟรงเกนสไตน์คนใหม่ๆ เกิดขึ้นมาเสมอ
และในบันทึกคดีอย่างเป็นทางการนะครับ โฮมส์ก็เลือกที่จะทำในสิ่งที่น่าสนใจมาก
เขาสรุปคดียังไงคะ
เขาสั่งให้วัตสันปิดเรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นความลับสุดยอด และสรุปรายงานส่งให้ตำรวจเยอรมันไปสั้นๆ แค่ว่า บารอนไฮริชฟอนแฟรงเกนสไตน์มีอาการทางประสาททำการทดลองระเบิดผิดพลาดจนเกิดเพลิงไหม้และเสียชีวิต เท่านั้นเลยครับ
การตัดสินใจของโฮมส์ตรงนี้แสดงให้เห็นถึงความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ของเขา ที่นอกเหนือไปจากการเป็นแค่นักสืบนะคะ
ครับ เขาไม่ได้ทำไปเพื่อปกปิดความจริง
แต่ทำไปเพื่อปกป้องมนุษยชาติจากความวุ่นวาย ลองคิดดูสิคะว่า ถ้าโลกรู้ว่าความตายสามารถถูกเอาชนะได้ด้วยวิทยาศาสตร์และไฟฟ้า
อะไรจะเกิดขึ้น
ศาสนา สังคม กฎหมายทุกอย่างคงจะปั่นป่วนวุ่นวายไปหมด โฮมส์เลือกที่จะแบกรับความจริงอันหนักอึ้งนี้ไว้กับวัตสันเพียงสองคน เพื่อรักษาสมดุลของโลกเอาไว้
เป็นภาระที่หนักอึ้งจริงๆนะครับ เรื่องราวนี้จึงทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อนะครับว่า อะไรคือเส้นแบ่งที่แท้จริง ระหว่างความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ กับความทะเยอทะยานที่อันตราย
และใครกันแน่ที่มีสิทธิ์ตัดสินว่าความรู้บางอย่างนั้น มันอันตรายเกินกว่าที่มนุษยชาติจะรับรู้ได้
มันเป็นคำถามที่อาจจะไม่มีคำตอบที่ถูกต้องเพียงหนึ่งเดียวนะครับ แต่เป็นสิ่งที่เราต้องถามตัวเองอยู่เสมอ ในโลกที่เทคโนโลยีก้าวไปข้างหน้าไม่เคยหยุดนิ่งเลยครับ